ใกล้สอบ HSK แล้ว ไม่คุ้นเคยสนามสอบ หลักเกณฑ์การสอบ วิธีทำข้อสอบ คาดการณ์คะแนนสอบของตัวเอง มีเทคนิคการเตรียมตัวไหม จะดีกว่าไหมถ้าได้ลองซ้อมใหญ่ก่อนลงสนามจริง BLCU กรุงเทพ ศูนย์สอบ HSK ระดับมาตรฐาน จัด Mock Test จำลองการสอบเสมือนจริง ที่แรก ที่เดียว จุดเด่น ฝึกทำข้อสอบในห้องสอบจริง ครบทุกขั้นตอน เฉลยข้อสอบโดยอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ เรียนรู้เทคนิคการทำข้อสอบให้ได้คะแนนดี ประเมินคะแนนสอบ แบบไหนถูกตัดคะแนน แบบไหนได้คะแนนเพิ่ม ที่นี่คือคำตอบ BLCU กรุงเทพ HSK Mock Test ฝึกให้ชินเพื่อไม่ตื่นสนาม เตรียมพร้อมก่อนได้เปรียบกว่า เปิดสนามสอบ 3 เมษายนนี้ รอบเดียวจำนวนจำกัด แต่เดี๋ยวก่อน โปรโมชั่นสุดคุ้ม สมัครภายใน 28 มีนาคม 2564 HSK 4 เหลือเพียง 450 บาท HSK 5 เหลือเพียง 900 บาทเท่านั้น ไม่รีบไม่ได้แล้ว สมัครเลย โดยสแกน QR Code ตรงนี้ หรือโทร 065 293 6199 065 958 5999 081 446 9894